จบแล้วครับ
สาธุสาธุ วันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบสี่ เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวทิพย์รดา มะ มะผลได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าอย่าอินแปลงจงปกปักรักษานางสาวทิพย์รดามะ มะผลขอมีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยบารมีเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาตีการทุกเมื่อเทิน ยะถาวาริวังหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวั
วิวัชชันตุสัมภโรโค วินัสตุมาเตภวันวันตรายโย สุขีติ คายุโกภวะภิวาทนาสิ ริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วันทันติอายุวันโนสุขัง ภา รัง
สาธุสาธุ